นะ ทุกคนเดี๋ยวพิลาภขาวจะพาชมสวน ของน้องเขา ของน้องสาว ที่อยู่ต่างจังหวัดนี่นะคะ อันนั้นจะเป็นต้นลำไยนะคะ นี่ต้นลำไยลำไยกำลังเป็นลูก กำลังออกดอก ออกดอกนี่สวนนี่ จะเป็นสวนกล้วยสวนอะไรเลยนะ นี่สวนกล้วย สวนกล้วยป่ากล้วย มาดู พี่น้องมาดูนี่ มาดูบ่อน้ำที่บ่อน้ำบาดาลที่ใช้แผงโซล่าเซลล์อ่ะ ที่ใช้โซล่าเซลล์ปั่นน้ำบาดาลมาไว้นะ ดูดูดูทุกคนดูทุกคนนี่ นี่ จะปั่น ใช้โซล่าเซลล์แผงใช้โซล่าเซลล์อ่ะ ปั่นเป็นน้ำบาดาลเห็นไหม นี่ทุกคนนี่นี่ สายมันจะออกมานี่ นี่ คือบ่อน้ำบาดาลโซล่าเซลล์ นี่ เขาจะปั่นน้องเขาจะปั่นจะมีน้ำตลอดเพราะว่าปั่นเป็นน้ำบาดาลขึ้นมาใส่บ่อไว้ไง ขึ้นมาใส่บ่อไว้ นู่นเดี๋ยวจะพาไปดูแผงโซล่าเซลล์ ขึ้นมา ปั่น เป็นน้ำบาดาลขึ้นมาไว้รด ต้นไม้เนี่ยเนี่ยที่เขาปลูก อันนี้ถั่วฝักยาวก็มีถั่วฝักยาวมี ใบส้ม ใบส้มที่แกงใส่เห็ดนะอร่อย ส้มปล่อยส้มปล่อยส้มปล่อยที่อยู่ตามป่านะไม่ใช่ อันนี้นะ โอ้มี ทุกอย่างที่เรานี่อันนี้ก็สวนส้มโอ มีส้มโอ นี่ นี่ส้มโอ ส้มโอก็จะลูก เห็นไหม ลูกดกมากเลยอ่ะนี่ ทำสวนผสมสวนผสมอันนี้ก็จะเป็นใบหม่อน ทุกคนเคยเห็นใบหม่อนไหมนี่ ต้นหม่อน นี่คือต้นหม่อน ต้นใบหม่อนนี่ ใครอยากได้มั่งต้นใบหม่อน ต้นใบหม่อนเอ๊ะนี่ใบหม่อนนะใบหม่อน นี่ใบหม่อนนี่ ป่าใบหม่อนเลยนะเนี่ย นี่ อันนี้คือจะป่าใบหม่อน จะมาดู แผงโซล่าเซลล์ โซล่าเซลล์สำหรับ ปั่นน้ำบาดาล ก็งงเหมือนกันนะ พิราบขาวไม่เคยเห็นนะไม่เคยเห็น นี่แถวนี้ก็จะมีแต่ต้น ส้มโอนะเนี่ยแถวนี้ก็จะมีแต่ต้นส้มโอ ส้มโอปุ๊บ นี่อันนี้มะกอกน้ำ มะกอกน้ำสารพัดอะ สารพัดที่จะมี นี่กำลังจะปลูกมะละกอนะเต็ม รอบบ่ออยู่เนี่ยรอบบ่ออยู่เนี่ยคือต้นมะละกอเล็กๆอะเล็กๆอะ กำลังปลูกกำลังขึ้น นี่ไง โซล่าเซลล์ ใช้โซล่าเซลล์ ใช้โซล่าเซลล์ ปั่นน้ำบาดาล ก็ไม่รู้ว่าทำยังไงเหมือนกันนะ แต่น้องเขาบอกว่า พลังงาน โซล่าเซลล์ ใช้โซล่าเซลล์ปั่นเป็นน้ำบาดาลขึ้นมา นี่จะเป็นบ่อน้ำบาดาลนี้บ่อน้ำบาดาลนะเป็นน้ำบาดาลที่ปั่นมาใส่บ่อไว้เนี่ยนี่ ปั่นมาใส่บ่อไว้รดน้ำ รดผักอะไรเงี้ย ข้างบ่อตรงนั้นก็จะเป็นต้น กล้วยสารพัดอย่าง นี่รอบบ่อเขานี่มีทุกอย่างเลยนะมีไอ้ เนี่ย มีฝรั่งอะไรเยอะแยะไปหมด นะนี่ ขึ้นมาปุ๊บนี่ เมื่อก่อนนี้ก็เป็น ทำนา เมื่อก่อนนี้ก็จะทำนานะ แต่เดี๋ยวนี้เขา ทำนาแต่ว่าข้างบนตรงเนี้ยมันจะเป็นเนิน เป็นเนิน เป็นเนินดินแดงที่ไม่มีค่าอะไรเลยนะเมื่อก่อนเนี้ยนะ เมื่อก่อนนี้พี่ลาบขาวยังเคยมาเลี้ยงควายอ่ะเลี้ยงควายอ่ะแถวเนี้ย เป็นเด็กเลี้ยงควายมาเลี้ยงควายอ่ะ มาวิ่งไล่ควายแถวนี้แหละมันจะเป็นป่า เป็นป่าต้นคันชาติ ต้นคันชาติอีสานเขาเรียกต้นคันชาติแต่ว่าคนไทยไม่รู้ว่าเขาเรียกต้นอะไร นี่ มันจะมีต้นอันนี้ ปึ๊บ ขนุน ขนุนหรือว่ามะมี อีสานเขาจะเรียกมะมี แต่คนไทยก็จะเรียกเป็นขนุน เนี่ยข้างในเนี่ยสวนเขากว้าง เขาปลูกอะไรกันทุกอย่างเลยอ่ะมีข้าวโพด โอ้ยสารพัดแต่ของที่เขาคงกินไม่ไหวหรอก น้องเขาเป็นคนขยัน ขยันจริงๆแฟนเขาก็ขยัน แฟนเขาก็ขยัน ไร่ข้าวโพด สวนข้าวโพด ปลูกข้าวโพดกันโน่น โอ้ย นี่ โอ้ย ที่ทางเขาก็เยอะ เยอะ แล้วก็มีราคาด้วยนะ ที่ดินเขาก็มีราคาด้วยนะ ไม่ใช่ธรรมดานะเนี่ย จะบอกให้ นี่เยอะแยะ นี่ น่าอยู่มากเลยอะ น่าอยู่มากเลยพี่น้อง พิลาบขาวอยากจะกลับมาอยู่บ้านเร็วๆจังเลยอะ แต่ตอนนี้หาเงินใช้หนี้เขาให้หมดก่อน หาเงินใช้หนี้เขาให้หมดก่อนแล้วถึงจะได้กลับขึ้นมาอยู่ นี่ เออ เห็นไหม อันนี้คือน้ำบาดาลโซล่าเซลล์นั่นนี่ นี่ ท่อนี้ก็จะมีน้ำนะ ก็จะ นี่ เห็นไหม ไม่ต้องรดเลย เห็นปะ น้ำก็จะฉีด เอ๊ะ เดี๋ยวเขาเปิดน้ำฉีดออกมา ฉีดน้ำ น้ำเห็นไหม น้ำ เห็นไหม น้ำ เห็นน้ำไหม นี่น้ำก็จะฉีดต้น อันนี้ไง ต้นส้มโอ ไม่ต้องมาลดเลย นี่ต้นส้มโอ